ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาจะกล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะ กับโลก จะไปด้วยกัน ได้หรือไม่ ขอให้ทำไว้ในใจว่าเราได้พูดกันถึงเรื่องของธรรมะประโยชน์ของธรรมะ และวิธี ที่ จะทำให้ธรรมะมีขึ้นมาได้อย่างไร แต่แล้วก็น่าสังเวชที่ว่ายังมีปัญหาเหลืออยู่ในปัจจุบันนี้ สำหรับคนส่วนใหญ่ ซึ่งยังสงสัยอยู่ว่าธรรมะกับโลก มันจะไปด้วยกันได้หรือไม่ ดังที่อาตมาได้เคย เล่าให้ฟังมาแล้วว่ามีครูบาอาจารย์ ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยมาตั้งคำถามอย่างนี้กับอาตมา ว่าธรรมะกับโลกจะไปด้วยกันได้หรือไม่ ฟังแล้วมันก็น่าสะดุ้งฟังแล้วก็น่าสังเวชฟังแล้วก็น่าร้องไห้ เมื่อพูดถึงปัญหา เราถือว่าโลกนี้กำลังมีปัญหา ปัญหาอย่างยิ่งก็คือไม่มีสันติภาพ ไม่อยู่กันโดยวิกฤตการณ์ มีความเลวร้ายคือมีอาชญากรรมมากขึ้นทุกที ทั้งในส่วนบุคคลหรือภายในบ้านเมืองภายในครอบครัว และมีอาชญากรรมใหญ่คือสงครามหรือมหาสงครามกำลังมีอยู่และกำลังตั้งค่าว่าจะขยายต่อไป อยู่ในโลก นี้เรียกว่าวิกฤตการณ์ ซึ่งเป็นตัวปัญหา ที่มีอยู่ในโลก ทุกคนก็ไม่ต้องการจะมีวิกฤตการณ์ แต่ทำไมโลกนี้มันยิ่งมีวิกฤตการณ์มากขึ้น นี่แหละคือตัวปัญหา สมัยก่อนเขาเคยเชื่อกันมาว่า ไอ้ธรรมะคุ้มครองโลก คุ้มครองสัตว์คุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรมะ โลกนี้ หรือสัตว์เหล่านี้ก็อยู่กันอย่างสงบเย็น เดี๋ยวนี้ทำไมมันหาความสงบเย็นไม่ได้ เพราะอะไรไม่คุ้มครอง ถ้าคุณโบราณเขาก็จะตอบว่าเพราะไม่ไม่มีธรรมะคุ้มครอง ส่วนคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ถือว่าธรรมะจะคุ้มครองโลกได้ ถึงกับมีปัญหาว่าจะอยู่ด้วยกันได้หรือไม่แต่ซ้ำไป สมัยปัจจุบันนี้ มีบางลัทธิถือว่า ศาสนาเป็นยาเสพติด สำหรับทำให้มนุษย์มึนเมา และไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าศาสนาเป็นยาเสพติดแล้วธรรมะก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าสมบัติของศาสนาก็คือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่นเอง ไม่ว่าศาสนาไหนมีธรรมะเป็นสมบัติทั้งนั้น ธรรมะที่ตรงกันทุกศาสนาก็เช่นว่า ทุกคน มาจากที่เดียวกันเหมือนกับว่าเป็นพ่อแม่เดียวกัน อย่างพุทธศาสนาก็ถือว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น มีปัญหาอยู่ที่มีกิเลสเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ยากเหล่านี้ เราเป็นเพื่อนทุกข์กันมีหัวอกเดียวกัน ชี้แจงกันแต่ในทางที่จะให้ร่วมมือกันแก้ปัญหาเหล่านี้ หรือดับทุกข์ออกไปเสียให้หมดสิ้น ในที่สุดก็พบเหมือนเหมือนกันทุกศาสนาว่าความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ความเห็นแก่ตัวเป็นสัญชาตญาณ แต่เราควบคุมไว้ไม่ได้ สัญชาตญาณก็เลย วิวัฒนาการไปในทางที่เป็นโทษ คือเห็นแก่ตัวแล้ว ก็มีความโลภมีความโกรธมีความหลง ทำตัวเองนั่นแหละให้เดือดร้อน แล้วก็ทำผู้อื่นให้เดือดร้อนยิ่งไปกว่าตัวเอง เพราะว่าเรามันเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ผู้อื่น ทุกศาสนาจะ สอนให้กำจัดทำลายความเห็นแก่ตัวด้วยกันทุกศาสนา อาตมาขอท้าให้ไปค้นดูให้ไปพิสูจน์ดูให้ไปทดสอบดูว่าศาสนาไหนบ้าง ที่ไม่สอนให้ทำลายความเห็นแก่ตัว อาตมาจะเลยพูดเสียด้วยว่าถ้าศาสนาไหน ไม่สอนให้ทำลายความเห็นแก่ตัว แต่กลับไปสอนให้เห็นแก่ตัวแล้วก็เลิกความเป็นศาสนาเสียเถิด ศาสนานั้นยกเลิกได้ เดี๋ยวนี้เราไม่มีหาไม่พบ ว่าศาสนาไหนที่สอนให้เห็นแก่ตัว ล้วนแต่สอนให้ทำลายความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความโลภความโกรธความหลงเสียด้วยกันทั้งนั้น เพื่อว่าเมื่อคนในโลกไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้ว เขาก็จะรักผู้อื่นได้ เขาก็จะช่วยกันได้ ไม่เอาเปรียบกันอย่างเลือดเย็น เหมือนอย่างที่กำลังมีอยู่ทั่วไปในโลกนี้ ธรรมะ คือความไม่เห็นแก่ตัวนี่จะคุ้มครองโลกได้ เมื่อใดโลกเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวเมื่อนั้นก็วินาศเดี๋ยวนี้ก็กำลังเอียงไปในทาง เห็นแก่ตัวมากขึ้นไอ้ความวินาศมันก็ตั้งข้าวขึ้นมา โลกจะรอดอยู่ได้ก็เพราะธรรมะในพระศาสนาคือความไม่เห็นแก่ตัว นี่ จะได้จะเห็นชัดได้อย่างหนึ่งว่าโลกจำเป็นที่จะต้องมีธรรมะคือความไม่เห็นแก่ตัว หรือใครจะตั้งปัญหาถามขึ้นมาว่า ธรรมะนี่มีสำหรับโลก หรือมีสำหรับ ทำอะไร ธรรมะนี่มีสำหรับโลกหรือมีสำหรับอะไร ท่านทั้งหลายก็มี เสรีภาพที่จะคิดตามความชอบใจว่าธรรมะนี่มีสำหรับอะไรมีสำหรับใคร มีสำหรับโลกหรือหาไม่ แต่ก่อนไม่มีปัญหาอย่างนี้เดี๋ยวนี้มีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะว่า ไม่สนใจธรรมะจนไม่รู้จักธรรมะปัญหามันก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้ กระทั่งมีปัญหาเกิดขึ้นว่าธรรมะกับโลกนี่มันจะไปด้วยกันได้หรือไม่ คือหมายความว่าจะเป็น เครื่อง คุ้มครองประคับประคองกันไป หรือว่าจะเป็นเครื่อง ขัดขวางทำลายล้างกัน ข้อนี้มันมีคำพูด ที่ พูดกัน โดยไม่รู้สึกตัวอย่างผิดๆว่าธรรมะมันตรงกันข้ามกับโลก ถ้าพูดอย่างนั้นก็ขอให้เข้าใจว่ามันอีกเป็นอีกความหมายหนึ่งในความหมายหนึ่ง ธรรมะมันก็ตรงกันข้ามกับโลกจริง แต่มันตรงกันข้าม ไปในทางที่จะช่วย กันให้หมดปัญหา เมื่อโลกมันจะมุ่งไปในทางเลวธรรมะก็จะให้มุ่งไปในทางดี ธรรมะเข้ามาหาโลกก็เพื่อจะให้โลกหยุดเลวให้เป็นไปในทางดี ถ้าพูดอย่างนี้มันก็พูดได้ว่าธรรมะมันตรงกันข้ามกับโลกมันไปด้วยกันไม่ได้ แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไอ้โลกนี้ต้องมีธรรมะ เป็นเครื่องประคับประคองโลกให้เป็นไปแต่ในทางที่ถูกต้องหรือในทางที่ดี ธรรมะเข้ามาก็ควบคุมให้โลกเป็นไปด้วยดี ธรรมะก็เป็นไปกับโลกในทางที่จะทำโลกให้ดี ไม่ใช่มากัดกันไม่ใช่มาทะเลาะวิวาทกันเหมือนกับความรู้สึกของคนบางคนที่เขาเกลียดธรรมะ เขาหวังที่จะ เอาเรื่องโลกโลกเป็นเบื้องหน้า ก็เลยพานหาเรื่อง ตามความรู้สึกของเขาว่าไอ้ธรรมะกับโลกนี่มันขวางกัน เพราะเขาไปมองในแง่ที่ว่า มันไม่ตรงกับความรู้สึกของเขา ขอให้เรามองกันเสียใหม่ว่าธรรมะกับโลกนี่แม้มันจะมีผล หรือว่ามีฤทธิ์มีเดชอะไรกันไปคนละอย่างแต่มันต้องไปด้วยกัน และไปด้วยกันได้ ธรรมะคือสิ่งที่ทำให้ดี ไอ้โลกนี้ถ้าปล่อยไปตามความรู้สึกของโลกแล้วมันมันมีแต่จะทำชั่ว เหมือนปลามันจะลงน้ำเรื่อยมันจะไม่ขึ้นบก ที่มันมีธรรมะเป็นเครื่องประคับประคอง ให้อยู่ใน แนวทางที่มันถูกต้อง เมื่อใดมีความสงบสุข เมื่อนั้นเป็นการกล่าวได้ว่าธรรมะกับโลกนี้ได้ สมัครสมานสามัคคีกันมาเป็นอย่างดีจนมามีผลเป็นอย่างนี้ ดังนั้นจึงไม่ควรจะมีปัญหาอย่างที่กำลังมีอยู่ว่า ธรรมะกับโลก จะเป็นไปด้วยกันได้หรือไม่ หรือว่าธรรมะสำหรับโลกหรือสำหรับอะไร ทีนี้ เดี๋ยวนี้เรามามองดู ข้อเท็จจริง ที่กำลังมีอยู่ในโลก ที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ลัทธิบางลัทธิถือว่าธรรมะไม่จำเป็นสำหรับโลกธรรมะเป็นเครื่องถ่วงความเจริญของโลก เราไม่สามารถจะใช้ธรรมะแก้ปัญหาของโลกนี่เขาก็พูดกันไปพวกหนึ่ง แนวหนึ่งลัทธิหนึ่ง ส่วนอาตมานั่นก็ยังคงรูปเดิมว่าธรรมะนี่ต้องคู่กันกับโลก โลกขาดธรรมะไม่ได้ธรรมะจะสามารถขจัดปัญหาของโลก โดยประการทั้งปวง ไม่ใช่ว่าธรรมะจะขจัดปัญหาไม่ได้ ความจริงมันมีอยู่ว่าเขาไม่รู้จักธรรมะไม่สามารถจะเอาธรรมะ มาใช้สำหรับขจัดปัญหา นั่นต่างหาก ถ้ามีธรรมะเข้ามาโดยแท้จริงแล้วจะแก้ปัญหาของโลกได้ในพริบตาเดียว โปรดฟังให้ดีว่าอาตมาพูดว่าในพริบตาเดียว ชั่วตากระพริบ ครั้งหนึ่ง จะขอพูดอย่างคำพูดก่อนในการกระทำนั้นค่อยพูดกันทีหลัง ว่าในโลกนี้ ถ้าเลิกนายทุนใจร้ายกันเสียมีแต่เศรษฐีใจบุญ ในพริบตาเดียวนี้โลกจะเป็นอย่างไร เรากำลังกำลังมีปัญหาว่านายทุนใจร้ายสูบเลือดมนุษย์ จนคนยากจนต้องลุกขึ้นต่อสู้จะประหัตประหารกันให้เลือดท่วมโลก ถ้าเราหยุดนายทุนใจร้ายเสีย เปลี่ยนเป็นเศรษฐีใจบุญขึ้นมา รักคนยากจนเหมือนลูกเหมือนหลานนั่นมันจะแก้ปัญหาได้ในพริบตาเดียวหรือไม่ ทีนี้ที่ว่า จะเป็นเศรษฐีใจบุญขึ้นมาได้อย่างไร มันก็ต้องอาศัยธรรมะ ถ้ามีธรรมะมาจริงธรรมะของศาสนาไหนก็ได้จะเกิดเศรษฐีใจบุญ เศรษฐีใจบุญจะเต็มไปในโลกเช่นเดียวกันในยุคในสมัยที่ศาสนายังมี บารมีมีอิทธิพลมีรัศมี สำหรับส่องอยู่ในโลก หรือว่าธรรมะเข้ามา คนยากจนที่บูชาอบายมุขนั้น เปลี่ยนเป็นชนกรรมาชีพชนิดสัตบุรุษเสีย ความทุกข์ยากก็จะหายไปในพริบตาเดียว อาตมาพูดว่าคนยากจนที่บูชาอบายมุขนั่น หยุด ตายเสียแล้วก็เกิดใหม่เป็นชนกรรมาชีพที่เป็นสัตบุรุษ เดี๋ยวนี้คนยากจน ยังบูชาอบายมุข ในพุทธศาสนาถือว่าดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตร เกียจคร้านทำการงานนี้เป็นอบายมุขใครไปทำข้าวก็จมอยู่ในอบาย คนยากจนยังบูชา อบายมุขอยู่ เราไม่ได้มีการจัดการกระทำที่ถูกต้องให้คนยากจนสลัดอบายมุขทิ้งไปหมดสิ้น บางทีมีแต่จะเพิ่มอบายมุขให้แต่ซ้ำไป ยังอยากจะขายเหล้าให้มากยังอยากจะขายบุหรี่ให้มากยังอยากจะขายลอตเตอรี่ให้มาก อย่างนี้มันก็ทำให้คนยากจนสลัดอบายมุขไปไม่ได้ เราต้องการให้เขาเป็นชนกรรมาชีพที่เป็นสัตบุรุษคือเว้นขาดจากอบายมุขโดยประการทั้งปวง ธรรมะเข้ามา อบายมุขหายไปความเป็นสัตบุรุษขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์สมัครสมานสามัคคีอดกลั้นอดทนมีสติปัญญาก็เข้ามา ปัญหา เกี่ยวกับคนยากจนก็จะหมดไปในพริบตาเดียว ทีนี้จะมองให้กว้างกว่านี้ก็จะมองว่าให้เลิก กามสุขัลลิกานุโยคเสีย แล้วลัทธิ ทุนนิยม ก็จะตายหมดไปจากโลก คำว่ากามสุขันธิกานุโยคเป็นศัพท์ เป็นคำที่รู้จักกันดีในพุทธศาสนา คือว่าประกอบตนมัวเมาอยู่ใน กาม บูชากามประกอบตนมัวเมาอยู่ในกาม ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ทีนี้คนทั้งหลาย กำลังชอบอย่างนี้ กำลังบูชาสิ่งที่เรียกว่ากาม ก็เป็นเหตุให้เกิดความคิด ที่จะส่งเสริมแต่เรื่องกาม ใครมีสติปัญญาก็หา อำนาจหากำลังหาปัจจัยเพื่อประโยชน์แก่กามของตน เกิดลัทธิที่ใช้ทุนเป็นเครื่องมือ สำหรับหาประโยชน์ให้แก่ตน เกิดลัทธิทุนนิยมขึ้นมาบ้างเกิดบุคคลประเภทนายทุนขึ้นมาบ้าง แม้แต่คนยากจนแท้ๆก็อยากจะเป็นนายทุน คนยากจนแท้ๆก็อยากจะอยู่อย่างลัทธินายทุน เราจะเห็นได้ว่าแม้จะยากจนอย่างไร เขาก็ยัง พยายามที่จะให้มีอะไรอะไรอย่างที่พวกนายทุนเขามี เราก็กำลังทำอะไรไขว้กันอยู่ในข้อนี้ ที่เราเรียกกันว่าความเจริญ อย่างว่าเรามีไฟฟ้าใช้กันขึ้นมาในบ้านนอกคอกนาอย่างนี้ แล้วคนยากจนเขาก็อยากจะมี ทีวีอยากจะมีตู้เย็นอยากจะมีสเตอริโอ ก่อนนี้เขาไม่มีเขาไม่เคยคิดจะมี พอ มีไฟฟ้าขึ้นมาที่บ้านนอกคอกนา เขาก็ซื้อหาไอ้วิทีวีนี่ ตู้เย็นหรือสเตอริโอมา เขาไม่มีเงินพอเขาก็ใช้ระบบ installment ที่เรียกกันว่าผ่อนส่ง ระบบผ่อนส่งไม่มีที่บ้านนอกคอกนามาแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็มี ทำให้เกิดเป็นหนี้เป็นสิน ทำให้เสียหายแก่การดำรงชีพ เป็นอบายมุขทางวิญญาณชั้นลึกนี่ มันสร้างปัญหาขึ้นมาใหม่อย่างนี้ ที่ทำให้คนยากคนจนก็บูชากามสุขัลลิกานุโยคอย่างนี้ ก็ตกเป็นเหยื่อ ของคนที่มีอำนาจทุนหรือมี ความผูกขาดที่เกี่ยวกับทุน แล้วจะไปโทษใคร มันเป็นเรื่องของการทำผิดต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรม เราจะต้องเอาธรรมเข้ามา ให้คนรู้จักสันโดษให้รู้จักเป็นอยู่โดยไม่บูชาส่วนเกิน ก็จะไม่มีปัญหาอย่างที่ว่านี้ ขอให้ รู้จักสิ่งที่เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค ซึ่งมีอยู่ใน ธรรมเทศนา ข้อแรกของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกกันว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พอพระองค์จะทรงแสดงธรรมแก่ โลกเป็นครั้งแรกพระองค์ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บอกว่าอย่าไปแตะต้องกามสุขัลลิกานุโยคกับอัตตกิลมถานุโยค ถ้าเราเชื่อท่านเราเลิกกามสุขัลลิกานุโยคเสีย ลัทธิ ทุนนิยมก็ตายไปจากโลกทันที พวกนายทุนก็ตายไปจากโลกทันทีเกิดเป็นเศรษฐีใจบุญขึ้นมาได้ไม่ยากเลย ขอให้เราช่วยกันมองดูให้ดีๆจนเลิกกามสุขัลลิกานุโยคอันเป็นความผิดความเลว อุปัทวะจันไรข้อแรกนี้เสีย รวมความว่าเลิกกามสุขัลลิกานุโยคได้เมื่อไร ลัทธิทุนนิยมก็จะตายหมดไปจากโลกเมื่อนั้น นี่เรียกว่าในพริบตาเดียว เราทำให้ปัญหานั้นหายไปได้ เดี๋ยวนี้ มาเข้าใจกันเสียว่า ศาสนาเป็นยาเสพติด ก็เลยไม่ไม่รู้จักว่าจะเลิก <laughs> กามสุขัลลิกานุโยคกันไปทำไม กลับจะไปบูชากามสุขัลลิกานุโยค ศาสนาไม่ใช่ยาเสพติด ศาสนานั่นแหละจะเป็นเครื่องล้างยาเสพติด อะไรอะไรที่เป็นยาเสพติด ทุกอย่างเลย สิ่งที่เรียกว่าศาสนานั่นแหละจะล้างยาเสพติด นั่นจะศาสนาไม่ใช่ยาเสพติดแต่เป็นสิ่งที่จะทำลายล้างยาเสพติด ขอให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าศาสนา กันให้ถูกต้อง ก็จะเห็นว่าศาสนาเป็นสิ่งที่จะทำลายล้างยาเสพติด ทางวัตถุติดทางทางวัตถุก็ดีติดทางจิตทางวิญญาณเช่นกามารมณ์เป็นต้นก็ดี จะเลิกล้างได้เสียเพราะความมีแห่งพระศาสนา นี่เพราะไม่รู้จักศาสนาจึงเห็นว่าศาสนาเป็นยาเสพติดเป็นการกล่าวอย่างไม่ยุติธรรม ไม่มีเหตุผลที่จะกล่าวอย่างนั้น คนโง่เท่านั้นที่จะยอมเชื่อ การกล่าวที่ไม่มีเหตุผล อีกข้อหนึ่งที่จะมักอ้างกันก็ว่า หลายพันปีที่มีธรรมะมีศาสนามานี่โลกมันไม่ได้ดีขึ้น นี่เรียกว่าพูดขี้ตู ยังไม่รู้จะตูกันอย่างไร ที่พูดว่ามีธรรมะมีศาสนาในโลกมาตั้งหลายพันปีแล้วโลกนี้ก็ไม่ดีขึ้นท่านลองคิดดู ข้อเท็จจริงแท้ๆมันมีอยู่ว่าที่โลกมันรอดมาได้ วิวัฒนาการขึ้นมาได้นี่เพราะมันความมีแห่งธรรมะ มีธรรมะเจริญขึ้น มีสันติภาพในโลกมาตลอดเวลาจนกว่าไอ้ลัทธิวัตถุนิยมจะเกิดขึ้นมาในโลก แล้วก็กลบเกลื่อนโอกาส ที่โลกจะมีธรรมะเสียหมดสิ้น ก่อนมีวัตถุนิยมซึ่งเป็นรากฐานของกามสุขัลลิกานุโยคนั่นโลกก็เคยมีสันติภาพ อยู่กันด้วยความสงบเย็น ชั่วร้อยกว่าปีมานี้ที่พอได้ยินได้ฟังกันอยู่นี่มันมีความสงบสุขสันติภาพมากกว่านี้เดี๋ยวนี้มีความร้อนระอุเป็นไฟ เพราะมันมีสิ่งที่มาส่งเสริมกามสุขัลลิกานุโยค คือละทิ้งศาสนาเสีย สันติภาพได้มีมาเรื่อยๆตลอดเวลาที่ธรรมะยังมีอยู่ในโลก พอโลกเหไปบูชาวัตถุนิยมเกลียดชังธรรมะ โลกก็เปลี่ยนเป็นมีวิกฤตการณ์และมีวิกฤตการณ์อันถาวรยิ่งขึ้นทุกที วัตถุนิยมเข้ามาครอบงำโลก จนโลกนี้หลงไปในวัตถุนั้นแล้วก็ไม่ให้โอกาสแก่พระธรรม ธรรมก็เลยไม่ได้ครองโลก นี่จะหาว่า ธรรมะ ศาสนามีมาในโลกตั้งหลายพันปีแล้วโลกมันก็ไม่ดีขึ้นนี่มันไม่มีความจริง มันมีมาอย่างสงบสุขตลอดเวลายาวนานไม่เพิ่งมาเปลี่ยนกันเมื่อเร็วๆนี้จะเรียกว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ คือเมื่อโลกเริ่มหันเหไปทางวัตถุนิยมวัตถุค้นคว้าแต่ทางวัตถุ เอาวัตถุเป็นหลัก เอาวัตถุเป็นประธาน จนเรื่องของจิตเรื่องเรื่องของวิญญาณหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ขอให้สนใจกันดูให้ดีๆนี่คือ ข้อที่อาตมายืนยันว่าในพริบตาเดียวเราจะแก้ ปัญหาเหล่านี้ได้ ถ้าว่าธรรมะเข้ามา มันจึงมีเหลืออยู่แต่ว่าทำอย่างไรธรรมะจึงจะเข้ามา ก็ขอให้ย้อนไปพิจารณาข้อความที่ได้กล่าวแล้วในการบรรยายครั้งที่สองว่าธรรมะจะกลับมาได้อย่างไร แต่ปัญหาเฉพาะหน้ามันมีอยู่ว่าเดี๋ยวนี้คนไม่สนใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรม ไม่ยอมสนใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรม ในโลกของวัตถุนิยมปัจจุบันนี้คนหนุ่มคนสาวโดยเฉพาะ ไม่ยอมสนใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรมไม่ยอมฟังไม่ยอมคิดไม่ยอมนึกสำหรับสิ่งที่เรียกว่าธรรม แม้ว่าคนแก่ๆผู้มีสติปัญญาในโลกนี้มองเห็นว่าโลกมันกำลังจะวินาศแล้วเพราะความไม่มีธรรม ธรรมะควรจะกลับมา แต่แล้วเขาก็ทำไม่ได้เพราะว่าคนทั้งหลายในโลกโดยเฉพาะคนหนุ่มคนสาวนั้นไม่ยอมฟัง สิ่งที่เรียกว่าธรรมไม่อยากจะสนใจไม่อยากจะแตะต้องจะอุดหูโดยประการทั้งปวงสำหรับเรื่องของธรรม ปัญหามันมีอยู่อย่างนี้และจะไปโทษธรรมไปโทษพระธรรม ว่าไม่สามารถจะคุ้มครองโลกได้ ถ้าอย่างไรพวกเราช่วยกันให้สุดฝีไม้ลายมือ ที่จะทำให้คนในโลกเกิดความสนใจในสิ่งที่เรียกว่าธรรม พระธรรม หรือพระศาสนาหรือพระเจ้าหรือพระเป็นเจ้ากันขึ้นมาใหม่ แล้วโลกนี้ก็จะเปลี่ยนได้ในพริบตาเดียว ตรงกันข้าม จากวิกฤตการณ์ที่กำลังหนาขึ้นมาในโลก ความถูกต้องตามทางของธรรม นั่นมันไม่ใช่วัตถุนิยม แล้วก็ไม่ใช่จิตตนิยมหรือมโนนิยมอย่างหลับหูหลับตา แต่ว่าเป็นความถูกต้องระหว่างวัตถุนิยมและจิตตนิยมจึงจะเรียกว่าธรรม อย่างที่ได้เคยกล่าวมาแล้วในการบรรยายครั้งก่อนๆว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าธรรม ไม่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาไม่สุดโต่งไม่ต้องทำลายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ให้อยู่กันได้ทั้งสองฝ่ายเพราะอำนาจของสิ่งที่เรียกว่าธรรมที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ท่านทั้งหลายลองสังเกตดูตามแนวนี้ลองคิดดูตามแนวนี้ แล้วก็จะตอบปัญหาได้เองว่า ธรรมะมีไว้สำหรับอะไร ธรรมะมีไว้สำหรับโลกโดยตรง แล้วก็จะเห็นได้ว่าธรรมะกับโลกนี้ต้องไปด้วยกัน มิฉะนั้นแล้วโลกนี้ก็จะวินาศ สรุปความได้ว่า ธรรมะต้องสำหรับโลก โลกจะเป็นโลกก็เพราะว่ามีธรรมะ มันเหมือนกับร่างกายกับชีวิต มันจะต้องไปด้วยกันมีร่างกายไม่มีชีวิตก็ไม่มีประโยชน์อะไร โลกนี้เหมือนกับร่างกายธรรมะเหมือนกับชีวิตในโลกนี้ต้องเป็นไปกับด้วยธรรมะมันจึงจะตลอดรอดฝั่งไปได้ มันจึงไม่ควรจะมามีปัญหาว่าไอ้โลกกับธรรมหรือธรรมกับโลกนี้จะไปด้วยกันได้หรือไม่ ขอให้ปัญหาที่มันจะเชือดคอมนุษย์ ให้ตายเกลี้ยงไปทั้งโลกนั้นยุติกันเสียที คือไม่ต้องถามว่า ธรรมะกับโลกจะไปด้วยกันได้หรือไม่ เวลาสำหรับการบรรยายปาฐกถาธรรมก็หมดลงเพียงเท่านี้ อาตมาขอยุติการบรรยายครั้งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้